อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พ่อหนูด้วยนะคะ
อ่าครับผมเรามาถึงอ่า ตลาดโอ๊ะป่อยแล้วนะครับอ่าตอนตอนนี้เราขึ้นมาจอดรถใน อ่า ในวัดนะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับตลาดโอ๊ะป่อยเลยนะครับ อ่าตลาดโอ๊ะป่อยอยู่ซ้ายมือวัดนี่อยู่ขวามือชื่อวัดป่าท่ามะขามนะครับ อ่าขึ้นมาจอดในวัดได้เลยนะครับ ก็จะมีคนจอดรถอ่าอยู่ ข้างทางนะครับ แต่ว่า อันตรายก็ ขึ้นมาจอดในวัดนี้ได้เลยนะครับ แต่ยังไม่รู้นะว่าเสียค่าจอดหรือเปล่านะครับอ่าแต่ว่าเขามีที่ให้จอดหลายที่ อ่าพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเดินดูตลาดกันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ อ่าอันนี้เป็นทางเข้านะ เข้าทางนี้แล้วก็ออกอีกทางหนึ่ง นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ นี่ทางลง
ย้อย
กินไอติมมาแอน
กินไหมคะ
อันนี้ถุงทอง นะครับ ยี่สิบห้าบาท เป็นอ่า
เส้นมีแค่นี้ใช่เปล่า
อ่านว่าอะไรเนี่ยอองออง
อองจีจิกูค่ะแปลว่าส้มตำจ้า
อ อองจิ จิโกแปลว่าส้มตำนะครับ
อองจีจิกูขน้องอุ้ยอุ้ยจ้า
บะนองขนองอุ้ยอุ้ยแปลว่าขนมจีนหรือเปล่า
ค่ะขนมจีนอร่อยเลยจ้าจ้าสักครู่นะคะ
ขนมจีน น้ำยาหยวกกล้วยนะครับ
อ๋อตำอะไรคะลูก สองอย่างนะคะชื่ออะไรคะ มิ้นนะคะ เก้าสิบบาทจ้าขออนุญาตเก็บตังค์ก่อนนะคะ
อืม
สั่งไว้หรือยังคะ ปูปลาร้าจ้า เดี๋ยวสักพักเดินกลับมาดูนะคะน้องไปเดินก่อนได้นะคะมีคิวอยู่นะคะ
ครับ
ปูร้านะคะ อย่างเดียวนะคะ
ขนมครก ข้าวมันไก่น้ำจิ้มพริกกะเหรี่ยง ก๋วยจั๊บโบราณ น้ำแข็งใสแล้วก็ข้าวห่อกะเหรี่ยง ไก่อบโอ่ง ไอติมโบราณคนเยอะเลย ก๋วยเตี๋ยวไก่ ครับอ่าซื้อของมากินมื้อกลางวันนะครับข้าวมันไก่ เอ้ยมิ้นจะหกแล้ว ตำปูปลาร้าอ่าแล้วก็ตำไทยแล้วก็ไก่อบโอ่งนะครับแล้วก็มี มี ข้าวโพดปิ้งนะครับ อืม อ่ามีเด็กน้อยนะครับเดิน ให้คนทิ้งขยะนะครับ อ่าตรงนี้มีร้านน้ำนะครับ อ่ามีอันนี้เป็นเย็นนะครับมีกาแฟมีชาเย็นมีน้ำสมุนไพรตรงนั้นเป็นร้อนนะครับ มีโกโก้มีกาแฟแต่อันนั้นเขาขาย เฉพาะร้อนนะครับ ร้านนี้ผัดไทยนะครับผัดไทยโอ๊ะป่อย นะครับ มีกรอบ ห้าสิบผัดไทยซอสมะขามสามสิบห้า อ่าตรงนี้เป็นข้าวโพดปิ้งนะครับร้าน ขายข้าวโพดปิ้ง ตรงนี้เป็นร้านขายของฝาก นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับคนเยอะมาก ตลาดเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดยาวนะครับตะเลิกนะครับ เปิดเจ็ดโมง ตลาดปิดบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ อ่าตรงนี้มี ลำธารนะครับ อ่าลงไปนั่งได้ ตรงนี้เป็นร้านขายยำนะครับ ชื่อยำอุ๊ยอุ๊ยนะครับ เอาหมูย่าง หมูย่างน้ำจิ้มอะครับที่หนึ่งกลับบ้านนะครับ แล้วก็ ยำมะม่วงเอ้ย ยำหมูย่างกระเทียมโทน ที่หนึ่งนะครับ ใส่ ครับผม เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยบาทนี่ครับ อืม ร้านนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้งชุดละสามสิบบาท
ไปค่ะ
อ่าส้มตำร้านนี้นะครับ อร่อยนะ
อ๋อ ส้มตำที่สั่งไว้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เขาบอกตำอร่อยตำแซ่บ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ร้านนี้นะครับตำปูปลาร้าแซ่บมากนะครับ
เออ อีอีนี่มึงสั่งมันสั่งอย่างนี้ ไม่เป็นไร
อ่าครับผม เรากินหาอะไรกินอ่าที่ตลาดโอ๊ะป่อยเสร็จแล้วนะครับ อิ่มเรียบร้อยแล้ว อ่าเดินทางต่อครับ เข้าที่พักนะครับ วิลล่าอ่าทัสคานีรีสอร์ทอีกนิดเดียวนะครับ ไม่กี่โลหรอกนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ อ่ารีสอร์ทครับ
ของใคร ขอให้ทุกทุกท่านเจริญสุข นิรทุกข์พ้นผ่ามารสดใส อีกครอบครัวท่านนั้นจะงามใจ กุศลใดที่ทำ จงค้ำจุน